บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกประจำวันจันทร์ที่ 17 นะครับกุมภาพันธ์68นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเนาะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆที่มาชิก FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้าติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 17 นะครับกุมภาพันธ์68แป๊บเดียวนะครับ เลยครึ่งเดือนแล้วสำหรับเดือนกุมภาพันธ์สำหรับลาวพัฒนาผมก็ปล้ำกันทุกครั้งรุ่นถึงรุ่นปังกันทุกครั้งสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจริงๆกดการแจ้งเตือนด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่มาช่วยจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบอดี้เต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกแนวทางและก็ทุกๆช่องทางก็ขอบคุณที่มาช่วยด้วยกันแล้วกันเนาะที่ยังติดตามและยังไว้ใจแนวทางมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ในวันที่ 17 นี้นะผมก็จะมีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ด้วยเด้อผมมาจุดเสริมสำหรับเป็นแนวทางมงคลนี่แหละสำหรับแนวทางเลขธูปกุมารไข่นะครับเพื่อมีโชคมีดวงกับตะไคร่ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมแล้วก็ผมก็มีไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปกับไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนานะครับจะหนักจะเต็มไม่นอนยังมั่นใจกับแนวทางลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับผมนะครับนะครับมาดูคำเตือนก่อนแล้วครับไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับ ในรอบที่ผ่านมาเนาะพิสูจน์เป็นแนวทางนี้มาเช็คไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้อนะครับอันนี้เป็นคำเตือนต้องอ่านทุกครั้งเนาะนะครับแอปเขียวนะ ETG789 สำหรับใครจะเข้าห้องเรียนผมไม่มีค่าใช้จ่ายในมาชิกนะครับผมมาดูสรุปผลกันเลยว่าเป็นอย่างไรสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ อันนี้คือลาวพัฒนาผมในมาเช็คประจำวันที่ 14 เนาะนะครับ เดือน 2 นะครับ68นะซึ่งประกาศผลตรงกับวันศุกร์นะครับนะครับผมให้9กับ8 8กับ9ในมาเช็คนะครับสำหรับในตัวเด่นนะแต่หน้าไลฟ์ผมฟาดที่9เนาะนะครับสรุปผลนะครับ294647นะครับ294647นะครับ9มีตัวไหนบ้าง90 91 92โอ้โหนะครับ นะครับเข้า92ในชุด6ตัวนี่มาเช็คนะครับมาอยู่นะครับฟาดถูกตัวอยู่นะฟาด9แต่มา92ในตัวนี้ด้วยดิ นะครับชุดนี้ด้วยนะครับแต่ไปอยู่ในชุด6ตัวนะทำไมไม่มาสัก4ตัวหลังนี่เนาะนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับเป็นแนวทางบ้านไปนะครับที่มาเช็คฝั่งโค้งหรือว่าเป็นแนวทางบ้านก็จะโชคดี29ชุดนี้เนาะนะมาในตัวเน้นด้วยนะมาเช็คมาในตัวกลับนะ8ลงไหม8ไม่ลงเนี่ยมาเช็คนะครับ8ไม่ลงสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ นะครับ ในชุด4ตัวไม่ลงเนาะมาดูสายด่วนผมนี่มาเช็คสำหรับในทางสายด่วนเนาะนะครับ นะครับอันนี้คือสายด่วนผมนี่มาเช็คนะครับโอ้โหสายด่วนก็จับไม่เข้าเนาะนะครับ4 6 4 7มีไหมนะครับมี7อยู่แต่เป็น3เนาะนะครับมี6อยู่นะครับแต่4ไม่ได้จับนะครับสำหรับสายด่วนก็ขออภัยที่มาเช็คไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะทั้งในชุดเจาะแล้วก็สายด่วนด้วยสลับในรอบที่ผ่านมาแต่ไปฟาด9นะครับแต่ไป9ไปออกข้างหน้าในชุด6ตัวนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับแนวทางในรอบที่ผ่านมากำลังวันลงไหมยังไม่ลงลง1ตัวนะ3 6 9นะครับ6ลงเนาะสำหรับเป็นกลางวันนะมาเช็ค6ลงนะครับผมแต่36แต่นี่มา46นะครับกลางวันก็เฉียดไปเฉียดมาอ่ะนะครับสำหรับวันนี้ตามกันต่อนี่มาเช็คสำหรับ แนวทางนะครับลาวพัฒนาผมประจำวัน จันทร์ที่17นะฮิมาชิกเป็นสูตรเป็นทางนี่มาชิกขึ้นชอบแค่ไว้จดไว้เนาะนะครับเต็มที่ที่เก่าเด้อนะครับ ฝากพิจารณาไปด้วยกันละกันนะครับลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่17เนาะ 7/2/68เนาะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยขอพาฮิมาเช็คไปด้วยกันละกันเนาะนะครับไปไม่ถึงรัฐบาลไทยตามกันต่อเดือนมีนาเด้อนะครับ นะครับ รัฐบาลไทยเบิ้ลมาเฉยเลยนะครับ77นะรัฐบาลไทยนะครับ นะครับ งวดก่อนก็เบิ้ลนะครับสลับรัฐบาลไทยนะครับมาดูตัวเด่นผมนะสลับสายออกกำลังกายนะครับผม เด่นผมให้ตัวนี้นะสลับวันนี้นะครับ5กับ7 7กับ5เนี่ยมาเช็คจับคู่ได้เลยนะครับ5กับ7 7กับ5จับคู่ได้เลยนะครับเพราะบางครั้งเข้ามาเป็นคู่นะครับ นะครับแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ58นะ59นะครับแล้วก็50นะครับ71 72 73นะครับเบิ้ลนะครับ55กับ77นะสลับนะครับเบิ้ลนั่นนะครับตัวเลขคล้ายๆรัฐบาลไทยเลยนะครับผมทำสูตรไว้แล้วนะครับผม ดูดินะครับเบิ้ลจะมาไหมนะครับสำหรับลาวพัฒนาเดี๋ยวมาลุ้นกันในมาเช็คนะครับ มาดูตัวเน้นผมนะ5775จะพูดได้เลยนะมาเช็คนะครับ58 59 50แล้วก็71 72แล้วก็73ยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะ ยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับ73 37เนี่ยมาเช็คนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะช่วงนี้ระวัง กระดกหัวหน่อยเนาะ นะครับเผื่อกระดกหัวช่วงนี้นะครับเบิ้ลนะ55กับ77นะชอบไหมเบิ้ลนะครับจะตามพี่ไทยหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะแล้วก็ตามมาด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผม 3ตัวใน 3 ตัวมีนะครับ 8 5 9 นะ แล้วก็ 950 นะ แล้วก็ 273 นะสำหรับชุด 3 ตัวก็ 3 ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับ ผมชอบไหมชอบแคปเลยนะ อ่ะ ขออภัยครับ อันนี้ผมจะไปเขียนเด่นกลางวันเนาะ เด่นกลางวันประจำวันจันทร์นะเวลาผมไลฟ์สายด่วนนั่นแหละ18 นาฬิกาได้มาพูดคุยกันอ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะมาเช็คสลับแนวทาง ลาวพัฒนาผมประจำวันนะครับจันทร์ที่ 17 นะครับกุมภาพันธ์68เนาะนะครับ5กับ7 7กับ5นะเป็นตัวเด่นจับคู่ได้เลยเพราะบางครั้งจะมาเป็นคู่นั่นแหละในมาเช็คน้ำเนาะนะครับ58 59 50 71 72แล้วก็73ผมเน้นที่59กับ73นะเดี๋ยวทางไปอย่าลืมทางกลับนะช่วงนี้ระวังกระโดดหัวด้วยเบิ้ลนะ55กับ77นะยังไว้ใจไม่ได้สลับในทางเบิ้ลรัฐบาลไทยนี่เบิ้ลต่อเนื่องเลยนะครับเอานะครับก็ช่วยเดียวสลับในชุดจะคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี859 950แล้วก็273นะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางในรอบนี้ยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งสลับรอบนี้จะได้ปั๊วๆปังๆกันนะครับผมอันนี้ผมจะไว้เขียนเวลาผมไลฟ์สายด่วน 18 นาฬิกานั่นแหละเด่นกลางวันให้เนาะประจำวันจันทร์เดี๋ยวมาลุ้นปังกันนะครับอย่าลืมนะมาเช็คนะครับเนาะนะครับเลขทุกมันไข่ที่ชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะเผื่อมีโชคมีดวงกับตะไคร่นะครับแล้วก็ผมก็มีไลฟ์สายด่วนด้วยนะครับ 18 นาฬิกาเด้อนะครับใครจะชอบนะครับสายด่วนมาเกาะเวทีกันมาวิเคราะห์กันว่าจะไปอย่างไรสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจะน่าจะเต็มแน่นอนห้ามพลาดนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ใจมาเช็คขอบคุณทุกๆการติดตามมาด้วยกันและกันนะครับเต็มที่คือเก่าสลับในทางผมเนาะนะครับไปสู่เป็นทางชื่นชอบแคปไว้จดไว้เนี่ยมาเช็คเดี๋ยวมาลุ้นปังกันนะครับ 18 นาฬิกาไลฟ์สายด่วนมาเจอกับผมที่ต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับ